สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะทุกคนนะคะ วันนี้เนาะจะมารีวิวนะคะแอปหาเงินนะคะ หรือเว็บหาเงินเนาะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะมาชมคลิปหรือแอปรีวิวการหาเงินแอปฟรีของเอ็มนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหาเงินต่อไปของเอ็มเนาะนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ถ้าใครนะคะเอ็มจะทิ้งลิงก์สมัครนะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ถ้าทุกคนนะคะคลิกใต้ล่างคลิปเอ็มนะคะ ก็จะ เด้งรหัสเชิญมาอัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อันนี้จะมาทำเป็นตัวอย่างเนาะนะคะ เพราะว่าเอ็มมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของทุกคนนะคะ แนะนำนะคะให้เป็นเบอร์จะเป็นเบอร์จริงเราหรือเบอร์อะไรก็ได้นะคะ ให้ทุกคนใส่ไปเนาะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ รหัสผ่านสองตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะใส่ภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขเนาะนะคะเอ็มจะย้ำเสมอนะคะ ให้ทุกคนนะคะ จดใส่สมุดนะคะกันลืมเนาะนะคะ เพื่อที่เราจะ เข้านะคะ รหัสได้อัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคนของเอ็มนะคะ ได้ทำการสมัครแล้วเนาะนะคะ เอ็มจะขอข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะ ทุกคน พอเรานะคะเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะถ้าใครนะคะเข้าสมัครเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินฟรีนะคะห้าสิบบาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ได้รับเงินฟรีเนาะนะคะห้าสิบบาทนะคะ ที่มารีวิวนะคะเว็บตัวนี้นะคะ เพราะว่ามียูทูบเบอร์นะคะหลายๆท่านเลยนะคะ เอาเว็บตัวนี้นะคะมารีวิวว่าใช้ได้จริงเนาะแล้วก็ถอนได้จริงนะคะ เอ็มก็ยังไม่เคยเล่นนะคะ เอ็มก็มาพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นการมาเปิดประสบการณ์นะคะ ในการเว็บหาเงินเนาะนะคะ เพราะว่าคลิปของเอ็มนะคะ จะเป็นการแนะนำเนาะเว็บหาเงินฟรีทุกแอปทุกเว็บเลยนะคะ ทุกคนก็คืออะไรมาใหม่ๆนะคะ ก็จะรีบมารีวิวให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครติดตามเอ็มนะคะ จะรู้เนาะว่าเอ็มจะรีบมารีวิวคลิป หรือแอปหาเงินต่างๆเนาะนะคะ เอ็มจะย้ำเป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะคะ ทุกคนก็จะหาเวลาลงคลิปนะคะ ให้บ่อยๆเนาะนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามเอ็มนะคะ จะเป็นกำลังใจให้เอ็มในการทำคลิปเนาะนะคะ เอาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกคน พอเรานะคะเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ คือตอนนี้นะคะ เราสามารถปั๊มยูทได้นะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดเนาะปั๊มยูทได้ก็คือนะคะ เราเอานะคะ คำว่าปั๊มยูทก็คือเป็นการปั๊มยูทของเรานะคะ วิธีปั๊มยูทนะคะง่ายๆเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดเข้ามาที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะคะ พอนะคะทุกคนเข้ามาที่คำว่าแชร์ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะคัดลอกหรือสแกน คิว อาร์ code ไปก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปส่งไว้ที่เฟซนะคะ หรือ ไลน์ เราก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะทำการคัดลอกนะคะใน ไลน์ นะคะ เพื่อที่จะไปเปิดหรือปั๊มยุทธใหม่นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการสร้างเงินเนาะนะคะ ส่วนแอปตัวนี้นะคะก็มีคุณสมบัติหลายอย่างเนาะนะคะ เขาก็บอกว่า หนึ่ง คุณสามารถรับรายได้จากอุปกรณ์ที่สมาชิกระดับ ล่างแต่ละคนเช่าเนาะ สอง แนะนำ สิบ คนซื้ออุปกรณ์รางวัล น่าจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ หนึ่งแสนบาทเลยนะคะ ทุกคนรายได้อุปกรณ์ในหนึ่งปีเนาะนะคะ ก็มีอะไรนะคะ ให้ทุกคนอ่านเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนส่วนมากทุกคนจะไม่ค่อยอ่านเนาะนะคะ เอ็มจะมาแนะนำนะคะในการปั๊มยูเนาะนะคะ เพราะว่าการปั๊มยูนะคะ มันก็มีข้อได้เปรียบไปแล้วนะคะสำหรับเว็บหาเงินตัวนี้เนาะนะคะ เอ็มก็การันตีไม่ได้นะคะ ว่ามันจะบินไหมนะคะ เพราะว่าเว็บพวกนี้มันเป็นการแชร์ลูกโซ่เนาะเป็นอะไรต่างๆที่แบบเรายังไม่แน่ใจเนาะเพราะว่ามัน จะเป็นเว็บที่มาเร็วนะคะ ไปเร็วเนาะนะคะ ทุกคลิปนะคะจะไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอเนาะนะคะ ถ้ามันรีบมานะคะ เราก็รีบกอบโกยเลยนะคะ ทุกคนเงินฟรีเนาะเราอย่าไปลงทุนกับมันเลยนะคะ ทุกคนเสียเวลาเนาะเอาเวลามาเล่นตอนมันให้เราดีกว่าเนาะนะคะ เพราะว่ามันมาเร็วนะคะ ไปเร็วนะคะ พวกนี้เนาะนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะนะคะกอบโกยสายฟรีนะคะสำหรับเว็บที่แนะนำเนาะสำหรับคลิปของเอ็มจะเน้นสายฟรีซะส่วนใหญ่เนาะนะคะ ทุกคน เอาแล้วนะคะที่ทุกคนบอกว่าสมัครแล้วได้กันห้าสิบบาทยังไงนะคะ ทุกคนก็นะคะจะเข้าไปให้ดูนะคะว่ามันได้จริงไหมเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าเกี่ยวกับฉันตรงนี้เลยนะคะ แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าตังค์ตรงนี้เนาะนะคะ มันก็จะขึ้นเงินห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นเงินจำนวนนี้นะคะ ก็คือเป็นเงินที่เขามาให้เราฟรีๆนะคะ ในการลงทุนเนาะนะคะ แต่มันจะมีให้เรานะคะ ทักไปหา ไลน์ แอดมินนะคะ ทักไปหาเขานะคะ เราจะได้อีกร้อยหนึ่งน่าจะเป็นร้อยห้าสิบเนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคนในการเอามาลงทุนเนาะนะคะ ส่วนวิธีการถอนเงินนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าการถอนเงินเนาะนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะให้เรานะคะใส่เป็นบัญชีธนาคารเนาะนะคะ ชื่อนามสกุลเลขบัญชีนะคะ ทุกคน นะคะ แล้วก็ทำตามที่เขาบอกได้เลยนะคะใบสมัครการถอนอะไรประมาณนี้เนาะเวลาถอนนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ ถึง หกโมงตรงเนาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่าธรรมเนียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนเนาะ ก็คล้ายๆว่านะคะจะถอนได้วันจันทร์นะคะ ถึงวันศุกร์เนาะส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะไม่สามารถถอนได้นะคะ ทุกคนก็ น่าจะเป็นวันหยุดราชการของเขาเนาะสำหรับเว็บตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่พูดนะคะ ก็ใส่ฟรีนะคะ ก็แนะนำให้ปั๊มยูเอาเนาะนะคะ การปั๊มยูจะดีที่สุดเนาะนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรต่างๆเนาะนะคะ ที่อยากมาแนะนำทุกคนนะคะ เพราะว่ามีคนเล่นกันเยอะเนาะ แล้วก็มีคนนะคะที่เขามาลงรีวิวการถอนเนาะ ถอนว่าได้จริงนะ ถอนได้อะไรเงี้ย แบบคือมันดีมากนะคะ ทุกคนก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันถอนมันเล่นได้หรือถอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เอ็มจะคลิปนี้จะยังไม่ทำการเล่นให้ดูนะคะ จะ มาลงคลิปเล่นนะคะ อีกคลิปหนึ่งเนาะนะคะ จะเป็นการมาแชร์ประสบการณ์สำหรับเว็บหาเงินคร่าวๆเนาะสำหรับตัวนี้เนาะว่ามีเว็บมาใหม่แล้วเขาเล่นกันเยอะ แล้วสามารถถอนได้นะคะ เอ็มจะไปทำการเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วน ถ้ามันเล่นดีหรือถอนดีอย่างที่เขาบอกนะคะ เอ็มจะมาลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ ไว้นะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อที่จะ ได้ติดตามข่าวสารที่เอ็มจะมาลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็ ก็เป็นเว็บดีเว็บหนึ่งเนาะนะคะ ที่คนเล่นกันเยอะเนาะนะคะ เอ็มก็เหมือนกันกับทุกคนนะคะ เข้ามาใหม่เนาะก็เป็นการหาประสบการณ์สำหรับเว็บตัวนี้เนาะนะคะ ทุกเว็บนะคะที่ลงก็เล่นให้ทุกคนดูเนาะแต่ตัวนี้ก็คือต้องไปเล่นดูก่อนนะคะ ว่ามันโอเคไหมนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะนะคะ อันดับนะคะ ตัวอันดับตัวนี้เนาะนะคะ จะคลิกมาดู อันดับนี้ก็คือเป็นอันดับการเล่นนะคะ ของการเล่นของทุกคนเนาะเป็นกำไรนะคะว่าเท่าไหร่เนาะจำนวนต่างๆนะคะ ทุกคน รางวัลของฉันนะคะ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะคะว่าคืออะไรเนาะ อ๋อ รายได้ทั้งหมด อันนี้คือรายได้นะคะ ที่เราทำงานเนาะนะคะ ยอดเงินคงเหลือของฉันนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน การชำระเงินออนไลน์นะคะ การชำระเงินก็ชำระได้หลายรูปแบบเนาะ ชำระออนไลน์นะคะ ก็ มีหลายช่องทางเนาะ กรุณาป้อนจำนวนเงิน อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบบัตรเครดิตหรือเปล่านะคะ เอ็มก็ไม่รู้เนาะนะคะ เอ็มก็จะพยายามศึกษากับเว็บตัวนี้ให้มากๆนะคะ ถ้าศึกษารายละเอียดอะไรประมาณแล้วนะคะ เอ็มจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ ว่ามันเล่นยังไงนะคะ ถอนยังไงนะคะ พร้อมกับจะทิ้งลิงก์แนบลิงก์สมัครไปใต้ล่างคลิป คลิปที่จะทำการถอนด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้นะคะพื้นพื้นหลังโครงการเนาะนะคะเขาก็ให้เราอ่านนะคะมีการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยี ที่เป็นวัฒวรรณกรรมที่เป็นนวัตกรรมนะคะอย่าง มืออาชีพและประสบความสำเร็จในรูปแบบสถานีชาร์จแพลตฟอร์มยุคใหม่เนาะนะคะก็ เป็นการอ่านนะคะเขาอาจจะเป็นการร่วมมืออะไรกันหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะ ก็แนะนำนะคะถ้าอยากได้เยอะๆก็แนะนำให้ปั๊มยูทเนาะนะคะปั๊มยูทกันนะคะทุกคนเนาะนะคะฟรีเงินฟรีก็ต้องรีบกบโกยเลยนะคะทุกคนเนาะนะคะส่วนเอ็มจะมาลงนะคะรีวิวอีกรีวิวหนึ่งนะคะคือวิธีการเล่นเนาะกับวิธีการถอนเงินนะคะเดี๋ยวจะมาลงอีกคลิปนึงเนาะนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดเว็บหาเงินหรือคลิปหาเงินต่อไปเนาะนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบเนาะอาจจะมีสาระบ้างนะคะไม่มีสาระบ้างนะคะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับเว็บที่มาที่ดังอยู่ณตอนนี้สำหรับยูทูบเบอร์ที่เขาเล่นกันเนาะนะคะที่เขามาถอนได้กันเนาะนะคะเตรียมจะไปศึกษาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วจะ มาลงคลิปวิธีการเล่นนะคะวิธีการถอนเนาะนะคะอันนี้คือรีบมาลงนะคะเพราะว่ากลัวทุกคนพลาดเนาะนะคะก็เลยรีบมาลงนะคะเว็บดีอันไหนดีก็จะมาลงเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเอ็มจะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะคะจะหาเวลาว่างเนาะนะคะคิดถึงทุกคนนะคะกดติดตามกดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะขอบคุณนะคะบาย